มาติดตามในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น เมื่อตัวเลขต่ำกว่าร้อย โดยวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดสิบแปด ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด แปดสิบสี่ รายมากที่สุดค่ะ ที่อำเภอเมือง ห้าสิบเจ็ด ราย รองลงมาคืออำเภอบ้านผือ หก ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เจ็ดสิบห้า ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ สี่ ราย แต่ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ เมื่อตัวเลขของผู้รักษาหาย มีมากกว่าผู้ติดเชื้อรายวัน โดยวันนี้ผู้ที่รักษาหายได้กลับบ้านนะคะ มีจำนวน หนึ่งร้อยแปด ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสาม ราย วันนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว ห้าพันเจ็ดสิบห้า ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงค่ะ และบางรายก็ไม่แสดงอาการ